นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนา ยง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลา เที่ยวป่านายงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตรา ตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลา เที่ยวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงามนายุง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ่าวเพ็ชรคอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่ากับพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ สิเจ้าพี่น้องทางเวียดนามนะครับ พี่น้องทางอาเซียนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพร้อมเด้อพี่น้องนะ มื้อนี้ได้เมนู ต้มเปรตปลาไหลพี่น้อง โอ้คักมื้อนี้นะ ขั้นตอนในการเฮ็ด ให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กับฟังเพลงเพราะๆนะครับ เพลงพี่น้องถามว่าเพลงหยังนะ เพลงนายูงที่รักเด้อพี่น้องเด้อนะ ทีมงานบ่าวเพ็ชรนะครับ ที่โรงเรียนนั่นแหละนะครับ เป็นคนเฮ็ดขึ้น แต่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ทำนอง นะครับครูดนตรีเนาะอยู่โรงเรียนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าพี่น้อง เป็นลูกศิษย์นะครับ ที่ร้องนะครับ จบม.6 ไปบางปี2ปีที่แล้วนี่แหละนะครับเนาะ พี่น้องว่าย่านพี่น้องย่านว่าย่านติดลิขสิทธิ์เด้อระวังติดลิขสิทธิ์เพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องมีเฉพาะช่องบ่าวเพ็ชรที่อัพลงแค่นั้นนะครับเนาะ ปลาไหลตัวบักไง2ตัวพี่น้องเบิ่ง เอาไปสิให้เบิ่ง เพีย โอ้ย2ตัวโลพี่น้องไงคักไงแน่ คักแน่ รับรองว่า มื้อนี้คักแน่นอนนะ อ่ะลุยกันเลยกับข้าวเช้าเด้อพี่น้อง เลียมือแลบๆ เสียบหลาย <laughs> พี่น้องดับกลิ่นคาวด้วย ผักแพรวเด้อได้ดีอยู่นะครับ ก่อนสิปรุงให้เฮาผักแพรว ลงเข้าไปพร้อมนะครับกับแจ่วส้มมื้อนี้ ขออนุญาตใช้มือจักหน่อย พี่น้อง ใส่มันผู้นั้นมีไข่พร้อม จ้ำแจ่วส้มใส่ มันใส่มันพี่น้อง ใส่มันบ่าวเพ็ชรบ่กินเด้อพี่น้อง ที่สิกินแต่อันนี้ไข่มัน ไข่กับตับนะครับ นี่ จ้ำแจ่วส้มลงไป ซดน้ำตามพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ เขาก็ฮ้องอยู่ อยู่โรงเรียนกัน เปิดได้ 3 มื้อพี่น้อง เปิดโรงเรียนได้ 3 มื้อนะครับ มื้อที่ 4 ก็มีนักเรียนนะครับ เป็นคลัสเตอร์อีก ติดโควิดอีก ได้หยุดนะครับ หยุด 3 มื้อ ที่หายไป 2-3 มื้อครับ ย้อนว่า เนี่ยครับพี่น้อง เปิดเรียนแล้วก็ยากนำการป้องกันนี่แหละ ยากแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โควิดเนี่ย ทางสาธารณสุขก็เลยแนะนำให้ปิดหยุดโรงเรียนจัก 3 มื้อครับ นี่ น้องเอ้ย มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องครับ ปลาไหลเนี่ย ปลาไหลใส่มือ ครับ บรรยากาศศาลาน้อยข้างห้วยลางคือเก่า ฟังเสียงน้ำไหล แล้วก็ฟังเสียงน้ำนกฮ้อง ฮึบ นี่ เปื่อยดีขนาดพี่น้อง กระดูกตัวใหญ่มันกระดูกแข็ง คันเป็นตัวน้อยนี่บ่าวเพ็ชรเงี่ยงเลยเลย ครบเบิดเลย มันกระดูกอ่อนน่ะ นี่ เอาพี่น้อง โอ้ครับ อิ่มเอแลนะครับ ต้มปลาไหลนี่โดนๆ กินเทื่อแซ่บขนาดเนาะพี่น้องนะ เดี๋ยวทันไปพ้อตลาดอีก เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดมันนะเนาะพี่น้อง รอติดตามรับชมผัดเผ็ดปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อๆ ไปนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง